รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมผสมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้านะจะเบาค่ะ พี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นตัวนี้ผ้ามาแรงเลย ผ้าใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าตัวนี้จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้นะผ้าดีมากๆค่ะ พี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงตรงนี้นิดนึงนะคะ พี่กระเป๋าล้วงตรงนี้นะ แขนนะคะ พี่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนชายเสื้อนะคะ พี่เราจะแต่งเป็นกระดุมแบบนี้ให้นะคะ พี่เป็นกระดุมตกแต่งทั้งสองข้างนะคะ พี่ตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าไหมนะคะ ผสมผ้าสลาฟเนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายเนื้อลื่นนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะ แขนยาว 10 นิ้วนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆตัวนี้นะคะแนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่รุ่นนี้นะ พี่ดูงานนะ สวยมากๆตัวนี้ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 175 นะคะ กับงานตัวนี้ลายสวยมากๆ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่เป็นกรมแบบน้ำเงินนะ ตัวนี้นะ ขอดูตรงลายตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมหรือน้ำเงินก็ได้นะคะ พี่ให้แค่ 175 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่เป็นน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆ เป็นผ้าไหมผสมกับผ้าสลาฟนะ เป็นไหมสลาฟนะคะ พี่ผ้าใส่สบายนะ ผ้าเย็นให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ หรือจะสีน้ำเงินก็ได้ตัวนี้นะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมผสมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้านะจะเบาค่ะ พี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นตัวนี้ผ้ามาแรงเลย ผ้าใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าตัวนี้จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่ตัวนี้นะผ้าดีมากๆค่ะ พี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงตรงนี้นิดนึงนะคะ พี่กระเป๋าล้วงตรงนี้นะ แขนนะคะ พี่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนชายเสื้อนะคะ พี่เราจะแต่งเป็นกระดุมแบบนี้ให้นะคะ พี่เป็นกระดุมตกแต่ง ทั้งสองข้างนะคะ พี่ตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าไหมนะคะ ผสมผ้าสลาฟเนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายเนื้อลื่นนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะ แขนยาว 10 นิ้วนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆตัวนี้นะคะแนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่รุ่นนี้นะ พี่ดูงานนะ สวยมากๆตัวนี้ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 175 นะคะ กับงานตัวนี้ลายสวยมากๆ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่เป็นกรมแบบน้ำเงินนะ ตัวนี้นะ ขอดูตรงลายตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมหรือน้ำเงินก็ได้นะคะ พี่ให้แค่ 175 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่เป็นน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆ เป็นผ้าไหมผสมกับผ้าสลาฟนะ เป็นไหมสลาฟนะคะ พี่ผ้าใส่สบายนะ ผ้าเย็นให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ หรือจะสีน้ำเงินก็ได้ตัวนี้นะคะ พี่